สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้เมนูหยังอ้ายเอบ
นี
เมนูหยัง
่ อ่า ต้มกาจิครับ ขาหมูกับปลาร้าสับครับพี่น้อง
ปลาร้าบอง
ปลาร้าบอง
ปลาร้าบองแซ่บๆ แล้วก็ต้มคากิ
อืม ต้มคากิ
ต้มคากิ
อีหล่าน้อยต้ม
ตอนใหญ่ๆ แล้วก็มีหน่อไม้
อื้อ เบิ่ง
มีหน่อไม้ หน่อไม้ต้ม
นี่หน่อไม้ต้ม
มีผักชะอม
โอ้ยผัก โอ้ยขิงไหม
มีขิง
อื้อ
มีกระชายมีผักคะน้า
หอมเด้
มีกระถิน มีผักชี
โอ้ ผักยังหลายเลย
ผักทั้งหลายแหล่นั่นล่ะพี่น้อง คือเก่านั่นล่ะ
มากินซะ
มามา แซ่บๆคือเก่า
หิวแล้ว
เนี่ยมีข้าวเหนียวร้อนๆ
รอไม่ไหวแล้ว
อือ เอาข้าวเหนียวตั้งหม้องนี้บัดนี้
ถกแขนเสียอีกหน่อย
อุ้ย แมงวันก็หลายเนาะ ไปกินหม้องใดก็นำมาเนาะแมงวันก็ได้ มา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 แซ่บคือเก่าบัดนี้
ตุ๋นใส่สมุนไพรเลยนี่พี่น้อง ลองเบิ่ง ฝีมืออีหล่าเฮ็ด
อืมคากินี่แหม
อืม
เริ่มแรกคากิอันนี้เลย
อืม
ชิ้นใหญ่ๆนี่
อันดับแรก ลองปลาแดกกัน
อืม
พี่น้อง ปลาแดกบอง
นัวดีขนาด
อืม
อันนี้ปลาแดกบอง ปลาร้าบอง ปลาร้าบองบ้านเรานั่นล่ะพี่น้อง อืม เอาบักพริก อืม แซ่บเวอร์ นัว ผักชะอมใส่ลงไป อืม
อืม เข้ากันเนาะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ้ย
นัวคักนัวแหน่
เหนียวตุยเลย
เมนูมื้อนี้ของมักอีหล่าเลย ปลาร้าบองรสชาติจัดจ้านมาก อือฮึ อุ๊ย อืม
อีหล่าบองบ่
แม่น
ที่จะเป็น
อืม เฮ็ดยากอิหยังปลาร้าบอง
อันนี้ อันนี้จะมักใส่สมุนไพร
แม่น
อืม อืม
อืม
เออพี่น้องเอ้ยมื้อนะ มันบ้วนสิไปใส่บัดนี้อ๋อ
คำใหญ่ๆเลย
อืม
อืม ขิงพี่น้องขิง อ้ายตุ้ยปลาร้า อืม
อื้อหือ
อืม หอม อืม อืม แมงวันก็ได้ โอ้ยแซ่บคัก จนขี้หูขี้ตาไหลบัดนี้ แซ่บจนได้สูบขี้มูก อืม
ปลาแดกบองแซ่บ
เยิ้มๆเลยอะ
บ่เค็มอะ อืม อืม เปื่อยดีขนาด
ตุ้ยปลาแดกบองพี่น้อง ตุ้ย
อืม
อืม ชะอมบัดนี้ ผักชะอม ผักชะอมใส่ลงไป นัวแรง ฮ้อนใส่ นัวปลาร้าบองแหม อื้อฮือ อืม นัวบ่ อืม กินอะ
สวย อืม
อืม
เหนียวหนึบเนี่ย
อืม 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 อืม
ต้มหน่อไม้กับปลาแดกบองเข้ากันอย่างคักเลย
อืม แซ่บบักคักเลย
สุดยอดพี่น้อง
สุดยอด